สวัสดีครับ ชาว FPS Thailand ทุกท่านวันนี้พี่แว่นแล้วก็
จินนี่ค่ะ
จะมารีวิวจอข้างหลังนี้ จาก BenQ ทีเดียวพร้อมกัน 2 ตัวเลยนะครับผม ซึ่งโอเคเอาตัวข้างหลังพี่แว่นก่อนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นจอ BenQ รุ่น RL2450H นะครับผมเป็นจอที่ออกแบบมาสำหรับนักเล่นเกมแนว RTS พวก StarCraft Dota
อืม
HoN ที่ดังนะตอนนี้ LOL League of Legends เนี่ยเขาเรียกว่าเก็บเป็นเกมแนวอะไรนะRTS
RTS
แล้วจอข้างหลังที่นี่นี่เป็น รุ่นไหนเลย
รุ่น XL 2420T ค่ะ จะเป็นสำหรับเกมเมอร์ที่เล่นเกมแนว
ครับผม
FPS ค่ะ ก็จะเป็นพวก Point Blank AVA Counter Strike อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวขยายความนิดนึง จอเนี้ย ถูกออกแบบโดยเรียกได้ว่าร่วมออกแบบจากนักเล่นเกมชั้นนำเกม StarCraft 2ฮะเป็นคนเกาหลีนะครับผมพี่แว่นก็ไม่รู้จักชื่อเนาะเขาไม่ได้บอกมาด้วย ส่วนจอเนี้ย ก็รู้กันดีว่า BenQ เนี่ยก็จะต้องมาพร้อมกับใครนะ
คีตันกับสปอนค่ะ
ฮีตันกับสปอนนะครับผมฮีตันกับสปอนซึ่งเขาก็เล่นเกม Counter Strike 1.6 แล้วก็ Counter Strike Source
อืม
นะครับผมก็จะมีโปรไฟล์ของ 2 เกมนี้ด้วยนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดู หน้าตาหลักๆของเจ้าตัวRTS แล้วกันเดี๋ยวหลังจากนี้พี่แว่นจะเรียกจอของพี่แว่นว่า RTS นะส่วนของข้างหลังเจนี่จะเรียกว่าจอ FPS แล้วกันง่ายดีนะครับผมเพราะว่าถ้ามันเป็นชื่อรุ่นมันจะยาว ยาวมาก <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูจอ RTS กันนะครับผม ก็มาดูเจ้าตัว RL 2450H นะครับผมซึ่งก็เป็นจอสำหรับนักเล่นเกม RTS โดยเฉพาะถูกออกแบบมาแบบนั้นเพราะว่ามี Player StarCraft 2 ระดับโลกชาวเกาหลี มาร่วมในการออกแบบนะครับผมอย่างที่เห็นเจ้าตัวนี้เดี๋ยวมาดู panel ข้างหน้าฮะ panel ข้างหน้า นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเจนี่ลองกดดูนะ ก็เป็นปุ่มเมนูจะอยู่ด้านข้างนะต้องกดนะครับผม
นี่
ตัวนี้ทีเด็ดนะฮะทีเด็ดเดี๋ยวพี่แว่นพูดคร่าวๆก็จะมี Black Equalizer นะฮะ Black Equalizer คืออะไรก็คือ เวลา เรา จอธรรมดามันมืดจอนี้มันจะสว่าง เวลาอยู่ถ้าเป็น Dota อยู่ในจุด dark มันก็จะเห็นสว่างนิดหน่อย แต่ไม่เห็น unit นะครับผมส่วนถ้าเป็นเกม FPS เนี่ย ก็
อืม
จะค่อนข้างชัดเลยเดี๋ยวจะ test ให้ดูไอ้ Black Equalizer สำหรับเกม
นี่
FPS เนี่ย Counter Strike 1.6 กับ Counter Strike Source ชัดมากนะครับผมก็ เดี๋ยวมา test ให้ดูกันในช่วง test นะผมตอนนี้ถือว่าดูด้านหน้ากันไปก่อนนะครับผมจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็จะมีRTS mode RTS mode ก็จะเป็นแบบ เป็นประมาณว่าอีตา3คนที่มาช่วยออกแบบจอเนี้ย เขาจะ ช่วยกันปรับ contrast ปรับสีปรับอะไรทุกอย่างให้เหมาะกับการเล่น RTS ของเขานะผมก็คือ มุมมองสีชัดเจนขึ้นในการเล่นนะครับผมก็เป็น RTS mode ส่วน response time อยู่ที่2 millisecond นะผม Hertz ปรับได้ที่สูงสุดที่ 60 Hz นะครับผมไม่ใช่ 120 Hz นะครับผมจอรุ่นนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของจออีกรุ่นหนึ่งจอรุ่นใหญ่นะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูจอสำหรับเล่นเกม FPS กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อรุ่นเต็มๆก็คือ XL2420T ค่ะ โดยที่จะมี Heaton กับ Spawn เป็นคนออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับเกมเมอร์ FPS โดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วฟีเจอร์หลักๆของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมี Black Equalizer ค่ะ เหมือนกับตัว RTS แต่ส่วนของชาวเล่นเกม FPS นะคะ เราจะเห็น map ในจุดมืดๆสว่างขึ้นค่ะทำให้เรา มองเห็นง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็จะสามารถปรับ refresh rate นะคะ ได้ถึง 120 Hz เลยค่ะ ซึ่งจะต่างจาก 60 Hz กับ 75 Hz มากๆค่ะ ภาพก็จะลื่นกว่าปกติพอสมควร แล้วก็ยังมีค่า response time ต่ำถึง 2 millisec เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าที่มีน้อยที่สุดนะตอนนี้ค่ะ แล้วจอตัวนี้นะคะก็ยังทำระบบ 3D มาค่ะ เพื่อรองรับกับแว่น NVIDIA 3D Vision ค่ะ ก็ต้องมีแว่นตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้มากับจอตัวนี้ค่ะ แล้วไหนๆจอตัวนี้มีฮีตันกับสปอนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เขาได้เอาสองคนนี้มาทำการเซตโปรไฟล์ในจอตัวนี้ค่ะ เราสามารถเลือกจอโปรไฟล์เป็นค่า setting เวลาเขาเล่นเกม Counter Strike อะไรอย่างนี้ค่ะ ตามที่เขาเซตไว้ได้เลยค่ะ แล้วแต่เราชอบว่าจะเซตเหมือนฮีตันหรือสปอนค่ะ และสุดท้ายนะคะ มาดู S Switch ค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถ เซตค่าเมนูอะไรได้จากเมาส์ตัวนี้นะคะ นี่สามารถใส่ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ
เดี๋ยวขอกดอีกรอบนะครับเจนี่ขอกดอีกรอบ
นี่ค่ะ
ดู
อ๋อ นี่ค่ะ เราสามารถเซตได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากกดจากตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดจากตรงนี้ได้ค่ะ แค่เรานิ้วไปใกล้ๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะ detect เลยค่ะ ก็กดไปเป็น touch ค่ะ เป็นเหมือน นี่สามารถเซตได้ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจอตัวนี้จะมีทีเด็ดยังไงค่ะ
ครับก็ตอนนี้ พี่แว่นไม่ test นะตอนนี้อู้ช่วงนี้อู้ <laughs> จีนี่เล่นอยู่2จอจะเหมือนกันนะฮะผมซึ่งจอขวาปรับที่60 เฮิร์ตซ์ จอซ้ายปรับที่120 เฮิร์ตซ์นะผมตอนนี้จีเล่นจอขวาอยู่นะกำลังจับความรู้สึกอยู่นะเป็นยังไงบ้างก็ความรู้สึกคุ้นเคย
ใช่ความรู้สึกเหมือนเล่นอยู่บ้านเลยค่ะ
พอที่บ้านใช้จอ60 เฮิร์ตซ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีตังค์ซื้อจอ120 เฮิร์ตซ์
แพงเหลือเกิน
โอเคงั้นเดี๋ยวมาลองจินมาลองดูจอ120 เฮิร์ตซ์กันนะฮะ
นี่ค่ะ จะลองจอ 120 เฮิร์ตซ์นะคะ
อ่ะว่ามาความรู้สึก
เล่นๆไปนี่อาจจะหัวแตกได้เลยนะคะ เพราะมันลื่นมากเลยค่ะพี่
คือความลื่นนี่คือไอการ
คือภาพค่ะ ภาพมันจะเนียนอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะนี่ค่ะ
ภาพ คือพี่แว่นก็ไม่รู้จะอธิบายไงนะมันมี2จอเทียบกันคือมันดูในวิดีโอมันก็ดูไม่ออก คือมันต้องมาจับเมาส์แล้วลากเอง
แค่เราลากเมาส์แค่นี้ภาพก็จะแตกต่างกันแล้วค่ะ ความเนียนนี่ ต่างกันมาก
แล้วเป็นไงบ้างถ้าถือว่าดีเลยทีเดียวนะ 120 เฮิร์ตซ์
ๆดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเกมเมอร์หลายๆคนเจนนี่ว่าต้องชอบในจุดนี้แน่ๆ
ที่นี่ครับอันนี้เรามา test อะไรกันเอ่ยทีเด็ด
นี่ค่ะ Black Equalizer ค่ะ
Black Equalizer นะครับผมท่านผู้ชมก็ทั้ง2ตัวจอ RTS กับ FPS มีเหมือนกันนะครับผม ตัวขวามือจะไม่ปรับไอ้ Black Equalizer นะครับผม ส่วนตัวซ้ายมือ ปรับ Black Equalizer ที่สุดนะฮะปรับ ตั้งค่าเท่าไหร่นะ20ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่แว่นถอยออกมาดูความต่างนะฮะซ้ายมือปรับนะฮะตรงซอกรถถังจะสว่าง นะฮะส่วนขวามือไม่ได้ปรับจะมืดนะครับผม นี่นะฮะก็ จะว่าโกงไหมมันก็ ไม่ถึงกับโกงมากนะแต่ก็ทำให้เรามองภาพชัดขึ้นนิดหน่อย ชัดขึ้นใช้คำว่านิดหน่อยนะฮะก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะนะฮะผมก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของจอ BenQ ซีรีส์นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจินนี่ลองวิ่งไปจุดอื่นบ้าง ไปดูจุดมืดๆแหมจุดที่เธอวิ่งมานี่มืดมากเลย
<laughs> รอแป๊บสิพี่
<laughs> นะฮะ
แม่
นี่เราเปรียบเทียบกัน
ดูความสว่าง
อันนี้มันคือเกาะคือมุมโอเค ซ้ายมือกับขวามือนะความมืดความสว่างต่างกันเลยนะฮะ นี่นะ
อันนี้จะสว่างกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อย่างเห็นได้ชัด ก็มันก็ไม่มากนะแต่อย่างที่บอกว่าดีไหมมันก็ดีนะครับผมถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบทีเด็ดเลยทีเดียวสำหรับจอ2รุ่นนี้นะฮะ
ใช่ นี่เห็นเป็นดำๆนี้เห็นขาว
ครับผม ครับผมก็เมื่อกี้ได้ดูกันไปคร่าวๆแล้วกับรีวิวแบบบ้านๆโดยพี่แว่นแล้วก็จินนี่นะครับผมสำหรับจอ RTS ชื่อรุ่นจะเป็นว่า RL 2450H นะผมมีคิดนิดนึงชื่อรุ่นมันยาว <laughs> ครับผมเป็น QRL 2450H นะครับผมก็ถือว่าเป็นจอที่พูดง่ายเป็นจอที่รุ่นน้องเนี่ยจอรุ่นน้องส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจอรุ่นพี่นะผมเพราะว่าฟีเจอร์หลักๆฟีเจอร์ ทั้งหมดจอตัวรุ่นพี่ XL จะทำได้นะครับผมส่วนจอรุ่นน้องก็ไม่น้อยหน้าผมเจ้าตัว Black Equalizer ซึ่งสามารถปรับได้เหมือนกับจอ XL นะครับผมซึ่งก็ถือว่าตอนแรกพี่แว่นอ่าน โบรชัวร์อ่าน
โบชัวค่ะ
ศึกษาข้อมูลมานึกว่ามันจะโกงมากแต่จริงๆก็ไม่ได้โกงมากแต่อย่างใดนะอย่างเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ลองในคลิปนะลองเกมLOL Dota กับ HoN อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เห็น unit ที่มันอยู่ใน dark นะผมเพียงแค่เห็นจุดที่มันดำๆมันจะสว่างแค่นั้นเองนะครับผมโอเค
สว่าง
ในของจินนี่บ้าง
ในเรื่องของจอ FPS นะคะ หรือชื่อรุ่นเต็มๆก็คือ XL 2420T นั่นเองค่ะทีนี้ว่าที่เด่นๆเกมเมอร์อย่างเราชอบแน่นอนก็น่าจะเป็นเรื่องการปรับ refresh rate ได้ถึง 120 Hz ค่ะ
120 เฮิร์ตซ์
ชัดมาก
จอ RTS ปรับได้ 60 เฮิร์ตซ์นะครับผมจอตัวนี้ 120 เฮิร์ตซ์
ได้ 120 Hz ค่ะ
ลื่นมากดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าชัดมากลื่น
ทำให้เรา feel good มากๆเวลาเล่นเกมค่ะ
ครับผมก็หลายคนอาจจะดูรีวิวจากเว็บ fps Thailand ว่า ก่อนหน้านี้ก็จะมีรีวิวจอเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จอที่ 120 เฮิร์ตซ์นี่พี่แว่นจะเชียร์เป็นพิเศษเพราะว่ามันความรู้สึกมันต่างจริงแล้วจริงเนาะ
มันดีจริงๆค่ะ
แต่ไอ้ข้อดีก็มีข้อเสีย
ใช
ก็คือ่ถ้าเป็น player ที่ต้องไปแข่ง
ไปแข่งทัวร์นาเมนต์
ไปแข่งตามงานต่างๆที่พารากอนเอสนาดแล้วแต่ คงที่งานคงไม่มีจอ 120 เฮิร์ตซ์ให้ บาง
ต้องยกไปเองค่ะ
<laughs> ไม่รู้ยกเองเขาจะให้ใช้หรือเปล่าเนาะแต่ถามว่าดีไหมมันโคตรดี
ใช่ค่ะ
โคตรโคตรรู้สึกดีก็คือเวลาเล่นอย่างเมื่อกี้ที่จินเล่น2จอพร้อมกันเล่นจอ 60 เฮิร์ตซ์ก่อนแล้วหันขวามาหันซ้ายมาก็เล่นจอ 120 เฮิร์ตซ์ซึ่งมันก็รู้สึกต่าง
ใช่
แว่นเองก็รู้สึกต่างนะครับผม ก็ถือว่าเป็นถ้าเลือกได้ว่ามี 120 เฮิร์ตซ์พี่แว่นก็เลือกที่จะมีนะครับผมเพราะพี่แว่นไม่ได้เล่นแข่งอะไรมากมายแต่ถ้าพี่แข่งมันจะมีปัญหามากว่ามัน
สำหรับจินนี่ว่าคงอาจจะต้องมีการปรับสภาพเวลาการแข่งแล้วก็ไป warm อะไรอย่างนี้ก็น่าจะโอเคค่ะ
มันจะต่างแค่ความลื่นอะความลื่นไหล
ใช่ค่ะ
ไม่เฉพาะเกม FPS ด้วย เพราะจินลองLOL ก็รู้สึกแบบหงุดหงิดเลย ที่บ้านเล่น 60 เฮิร์ตซ์เล่นไปแป๊บเดียวหงุดหงิดทำไมมันที่บ้านพี่แว่นมันลื่นจัง พี่แว่นก็ไม่รู้พี่แว่นไม่ได้ปรับไอ้อะไรการ์ดจอเลยแต่พอดีจอเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับผมนั่นก็คือความเด่นของเจ้าตัว
FPS ค่ะ
FPS ฮะจอตัวจอ XL นะครับผม และที่พี่แว่นชอบก็คงเป็นS Switch S Switch ที่มันเป็นเหมือนเมาส์เนี่ยมือไปกดโดนแล้วอ่ะนี่นะครับผมเป็นเหมือนเมาส์ก็สามารถปรับค่าอะไรได้นะฮะ
ใช้แทนเมาส์ได้เลย
เอ้ยไม่ได้นะ โอเคก็ถือว่าเป็น จอสำหรับเกมเมอร์ 2 รุ่นที่น่าจับตามองเลยเพราะว่าหลังๆมานี่ BenQ นี่ค่อนข้างเข้ามามีบทบาทในตลาดเกมเมอร์ของทั่วโลกเลยนะครับผมก็ดูต่อไปว่าหลังจากนี้จะมีจอรุ่นไหนเข้ามาอีกนะครับผมถ้ามีโอกาส ทางทีมงาน fps Thailand ก็จะนำมารีวิวแบบบ้านๆให้ชมกันนะครับผมวันนี้หลังจบคลิปอย่าลืมดูใกล้ๆโฟกัสของจอ 2 ตัวนะครับผมวันนี้พี่แว่นแล้วก็
จินนี่ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคสวัสดีครับ